สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะสิมาสาธิตการทอดไข่ดาวฝรั่งนะคะเฮาก็ติดไฟก่อนอ่าใส่ olive oil ลงไปในกระทะนะคะ เทคนิคของดิฉันคือใส่ตอกไข่ลงไปตอนมันทันได้ร้อน ตอกไปสิทอดสองหน่วยพร้อมกันเลยนะคะ สาธิตนะคะดูนะคะอุ๊บอุ๊บวันนี้ขี้คร้านเฮ็ดอาหารแลงค่ะแต่ที่จริงอาหารเช้าก็ได้ละกินได้ยามมื้อแลงนำล่ะค่ะ <laughs> คร้าน อันนี้คือของสามีค่ะ คันเฮาใส่น้ำมันพืชมันสิมันสิแตก มันสิแตกนะคะ แต่ว่าคันใส่ olive oil มันสิบ่คือฝรั่งเขาบ่มักกรอบค่ะ เขามักให้มันนิ่ม ของคนไทยเฮาเวลาทอดไข่ดาวอยากให้มันเอิ่มอยากให้มันกรอบแม่นบ่ล่ะค่ะ คนไทยฝรั่งมักให้มันนิ่ม เขาบ่มักกรอบ เพราะว่ามันแข็ง คนละสไตล์เนาะอือหือไข่กำลังร้อนก็เริ่มเปลี่ยน เริ่มสุกแล้วค่ะ ง่ายๆ เอาลงตอนน้ำมันทันได้เดือดมันก็ค่อยๆสุกนะคะ เดี๋ยวนี่คือเทคนิคง่ายๆค่ะ เทคนิคง่ายๆ เริ่มร้อนแล้ว ก็เริ่มตัก น้ำมันราดขึ้นใส่ไข่เฮาเพราะว่าบ่บ่อยากให้มันดิบ ข้างบนอยากให้มันสุกคือกัน แต่ว่าก็บ่อยากให้มันสุกหลายนะคะ เราก็ค่อย ค่อย ค่อยค่อยตักราดนะคะ ค่อยๆตักราดไป อุ้ย ตายละอ่ะ ง่ายๆกะว่าคันน้ำมันร้อนแน่เราปิดลงไปก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ตักน้ำมันที่เหลือก็ค่อยราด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 ไปจั่งซี้ก็ใช้ได้แล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูอีกทีค่ะ ดูนะคะ มันกำลังสุกพอดี เราก็จะตักใส่ขนมปัง โอ้ย ทั้งไทยทั้งลาว ทั้งฝรั่ง อ่า อุ้ยตาย ดูนะคะ เรียบร้อย ตักราด